ที่เราเคยคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะ แต่ผลปรากฏ เฮ้ย พิกัดมันดุแรงกว่า เนี่ยมันก็มีข่าวยังออกมาอยู่อะ แล้วก็ตัวรัฐมนตรี รัฐมนตรีเนี่ย ก็แบบหนีกันกระเจิงเลยอะ หนีกันชิบหายเลยอะนะครับ เนี่ยล่าสุดก็ยัง ล่าสุดออกมาแบบนี้นะครับ Nepal lift social media ban โอเค คือรัฐบาลเนี่ยประกาศแล้วว่าไอ้ ไอ้ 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 Social Media บางอันที่เขาแบบแบน แบน แบนอะ เขาเลิกแบนแล้วนะ เขาบอกเขาเลิกแบนแล้ว ซึ่ง ซึ่ง แต่ว่าคนก็ยังไม่หายโกรธอะ ก็ อืม ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าภาพแบบไอ้ชนิดเผาบ้าน แล้วรู้ว่าคนอยู่ในบ้านแล้วเผาเนี่ย นี่น่ากลัวว่ะ น่ากลัวจริง ๆ มันเป็นความโกรธอย่างมากของคนที่ไม่พอใจ แล้วในนี้เขาใช้ชื่อเลยว่าเป็น Gen Z นะครับ เป็น Gen Z Protest นะครับ
อืม
เป็น Gen Z Protest เป็นการประท้วงของคน Gen Z อะ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะคล้าย ๆ กับอินโดนีเซียตรงที่ว่าไม่พอใจนักการเมือง อย่างอินโดนีเซียเนี่ยไม่พอใจนักการเมืองไปขึ้นเงินเดือนตัวเอง ใช่ไหมครับ แต่เนี่ยไม่พอใจที่นักการเมืองเหมือนกับไปละเมิดสิทธิที่เขาบอกว่าเขาจะต้องรับรู้อะนะครับ
อืม
เขาจะต้องรับรู้แล้วทำไมไปบล็อกเบลิกอะไรของเขา อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง เออ แรงว่ะ แรง ภาพก็น่ากลัวนะ แม่งแบบรื้อไอ้ barrier ของตำรวจอะนะ ที่มีลวดหนามลวด หนาม แม่งรื้อกระจุยแบบ เออ ก็เป็นการบอกลึก ๆ ถึงรัฐบาลไทยอะ ว่า อย่าทำให้คนไม่พอใจนะครับ เวลากำลังของคนเวลาไม่พอใจเนี่ยมัน มันแรงจริงนะ มันเป็นเรื่องที่แบบมันประเมินกำลังยากมากว่า เฮ้ย มันทำไมคนมันกล้า ทั้งที่มันมีแค่มือ มีแค่ไม้นะครับ ไม่ได้มีอาวุธสงครามอะไรเลยนะครับ แต่น่ากลัวมาก แล้วก็ โอ้ แต่เรื่องปาเลสไตน์ไม่พูดแล้ว ขี้เกียจพูดว่ะ อันนั้นแม่งก็ตีกันมาตลอดอะ เออ เอาเรื่องอินโด อินโดก็เงียบไปแล้วนะครับ เรื่องอินโดเงียบไปแล้ว ส่วนเรื่องเนปาลเนี่ยไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเงียบเปล่าไม่รู้นะ ก็ว่ากันไปแล้วกัน ทีนี้ ผมกลับมาดูข่าวอีกอันหนึ่ง เอ่อ ไอ้เนี่ย น้า น้าดูเรื่องการเมืองมีอะไรที่แหลม ๆ บ้างไหมว่าที่น้าดู ๆ ตอนเนี้ย เออ
มันจะมีอะไรครับ <chuckles> คอรมออย่างเดียว
เออ เออ เราก็ เราก็ตามเรื่องครม.
มีแต่ภูมิธรรมยกย่องทักษิณนั่นแหละ
นะ โอ๊ย อันนั้นไม่เอาอะ ขี้เกียจพูดอะนะ คือผมเข้าใจแพทองธารเนี่ย จะยังไงเขาจะไปด่าพ่อเขาเหรอ เขาคงไม่ด่าหรอก แต่มันดูตลกตรงที่ว่า เออ เอา ๆ ไหน ๆ น้า อ่า จั่วประเด็นนี้ผมพูดนี้ก็ได้ แพทองธารมันก็ตลกนะแบบ พ่อดิฉัน ก็ รู้สึกทั้งแพทองธารทั้งพินทองทาเขาพูด
อืม
ยังไงพ่อก็เป็นฮีโร่ ก็แหงอยู่แล้วน้อง พ่อก็ต้อง ฮี แต่น้องก็ต้องรู้ว่า พ พ่อน้องอะทำอะไรที่มัน คือมัน คือแน่นอนคนที่เป็นพ่อกับเป็นลูกอะ พ่อกับลูก ลูกกับพ่อเนี่ยมันก็ต้องแบบ มันก็ต้องเชียร์กันอยู่อะ แต่แล้วคุณจะไม่ดูเลยว่าพ่อคุณทำอะไรไว้บ้าง ทำไมคนทั้งบ้านทั้งเมือง หรือว่าคนจำนวนเยอะเขาเกลียดพ่อคุณวะ คุณไม่ คุณไม่สงสัยเลยเหรอวะ หรือคุณคิดว่าพ่อคุณโดนกลั่นแกล้งเหรอ หรืออะไร
<chuckles>
ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าสิ่งที่แพทองธารพูดเนี่ย บางทีพูดแล้วบางทีเรามีความรู้สึกว่า โอเค ไอ้เรื่องลึกไม่ลึกเนี่ย ผมไม่ได้คิดอะไรมากนะ เพราะว่าเราก็รู้ว่าสติปัญญาเขามีประมาณไหนอะ แต่จะบอกว่าพ่อเขาเป็นคนแรกที่ติดคุกอะไม่ใช่นะ ป.พิบูลสงครามอะติดคุก แต่มันคนละคดี ป.พิบูลสงครามอะติดคุกในคดี อาชญากรสงคราม
อืม
ที่เขาไปจับมือกับญี่ปุ่น นึกออกไหม อันนั้นก็คือเป็นอาชญากรสงคราม แต่ไอ้นายกรัฐมนตรีไทยที่แบบติดคุกเพราะคดี เอ่อ ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง โกงแผ่นดิน อะไรประมาณเนี้ย ไม่มี ก็มีพ่อเขาเนี่ยคนแรก ถามว่าแล้วนายกรัฐมนตรีคนอื่นโกงไหม ก็พอมีโกงเหมือนกันนะน้า แต่มัน มัน มันไม่แรงเท่านี้ไง มันไม่แรงเท่านี้ อย่าลืมนะ ทักษิณโดนเนี่ยน้า เขาไม่ได้โดนคดี หนึ่งหนึ่งสอง นะเว้ย นี่เขาโดนคดี
อืม
Exim Bank เดี๋ยวนะ Exim Bank โดนคดีนอมินีบริษัทชินคอร์ปนะครับ โดนอะไรอีกวะน้า Exim Bank สี่พัน ล้าน ที่ ที่เอาไปกู้ให้พม่ากู้ แล้วก็ไปทำธุรกิจ แล้วผมปรากฏเช็กไปเช็กมา อ้าว เป็นธุรกิจที่กลุ่มชินไปลงทุนในพม่านี่หว่า อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวนะ มันมี สี่ เรื่องอะน้า อ๋อ หวยบนดิน หวยใต้ดิน หวยบนดินอะ อีเลข สองตัว สาม ตัวอะนะ อีกกี่คดีนะ มันจะเป็นคดีที่พัวพันเกี่ยวกับนอมินีอันหนึ่ง แล้วก็มันมี สี่ คดี ขี้เกียจจำอะน้า กูจำได้นี่ก็เก่งแล้วนะ คือ นี่แบบนอนไม่ค่อยจะพอ จำได้นี่ก็ถือว่าเก่ง เขาโดนคดีที่เป็นทุจริตคอร์รัปชันหมดเลยนะน้า แล้วคดีของเขาเนี่ยจริง ๆ โดนตัดสินเนี่ยจำคุกอะ สิบ ปีนะ สิบ ปี แต่ว่าศาลเห็นว่าบางอันเนี่ยมันขมวดเอามาอยู่แบบถือว่าโทษมันซ้ำ ๆ กันเนี่ย ก็เลยเหลือ แปด ปี แปด ปีเขามาขอพระราชทานอภัยโทษนะครับ เขาเลยลดโทษไป เจ็ด ปีนะครับ ฉะนั้นเวลาแพทองธารพูดเนี่ย เราก็นึกในใจว่า คือเวลาจะพูดถึงบอกว่าพ่อทำอะไรเพื่อบ้านเมืองมาตั้งเยอะเนี่ย ผมก็เข้าใจนะครับ แต่ขณะเดียวกันพ่อเธอก็ทำ